สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมพจน์ทีวีเกมเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา ว่างครับผม ว่างแล้วก็เน็ตค่อนข้างจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เดี๋ยวเรา จัดต่อเลยนะครับผมนะมาดูดีว่า <laughs> เราจะไปได้ไกลแค่ไหน คืออยากเล่นไงประเด็น <laughs> มา เอาจริงนะคันนี้ จะแบบเทคเดียวผ่านเลย โอเคป่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ จริงๆอยากอวดนานแล้วเหรอครับว่าตัวเองเก่งแต่คือ เขาเรียกยังไงอ่ะ กลัวแบบคนอื่นแบบหาว่านู่นนี่นั่นเนี้ย อวดเลยแล้วกันเนาะ เก่งขนาดนี้ งานเข้า <laughs> เดี๋ยว ไม่ทันด้วยนะ โอ้ my god ไม่น่าคุยเลยว่ะ <laughs> คุยทีไรเป็นเรื่องทุกที ได้ปะ ไม่เห็นยากอะไรนี่หว่า โดดมาดิโถเอ้ยไม่กล้าอีก มา เทคเดียวผ่านนะครับผมไม่เล่นเยอะนะเหนื่อยครับผม คนจะรอซ้ำไงประเด็นไม่ใช่อะไรหรอก แต่เวลาจริง มาเมื่อกี้ให้ไปนะครับผม เอาคืนแล้วเห็นปะ อะโถ ให้เขาไปเถอะให้ชีวิตเดียวเองโถ มาแล้วครับ แต่เวลาเอาจริง เดี๋ยวเวลาเอาจริงกันได้แล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะ ชาวสวนลงมาแล้ว ชาวสวนเลยวะเนี่ย ไม่ใช่ชาวสวนนะครับสตรีมเมอร์ชื่อดังเรามาแล้วใครวะ <laughs> เอาจริงสักทีไงลีลาตั้งนาน มาครับ มาผมว่าเที่ยวนี้ง่ายมากครับบอกเลยนะ ดูดิ ง่ายปะบอกแล้ว อย่าให้เอาจริง นะ มีอะไรหรือเปล่านี้ ระเบิดครับ <laughs> ไม่น่าถามป่ะ ลุยกันต่อนะครับสำหรับเกมที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเล่น โหดอะ บอกแล้วอย่าให้คุยครับ คุยได้ทั้งวัน <laughs> อุ้ยโหโคตรโคตรหมิ่น <laughs> เฮ้ยรอดครับผมสุดท้ายเราก็รอดนะ โหดอะ อุ้ยตกใจชอบวิ่งอย่างเลยเว้ย <laughs> ชอบลก ได้อยู่วันนี้ รอด โอ้ ง่ายจังเลยอ่ะ เว้ยเฮ้ย <laughs> ขอโทษทีนะ พอดี พี่มือโปรครับผม มือโปรที่ภาษาอีสานก็เรียกว่ามือบวม <laughs> อันไหนไม่สมควรยิงอย่าไปยิงครับผมมันจะกีดขวางการจราจรของเราพอสมควรเลยนะเนี่ย ดู อยากให้โชว์อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ จริงไม่อยากโชว์ไม่อยากอวดด้วยนะ กลัวแบบทุกคนหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย ดูดิ โหโคตรโหดเลย โอ้โหอามาอีกกระบอกหนึ่งครับโคตรเร็ว <laughs> เราโหดมากเลยนะตอนนี้ มันยิงตอนนี้ไม่ได้ อุ้ย เกือบอ่ะ อย่าเพิ่งมา อุ้ยเกือบ <laughs> ดี โอ้ยชอบจังเลยเนาะเราเนี่ย มันก็เสียวซะด้วยไงประเด็น <laughs> โอ้เอาจริงแบบระวังนะครับเนี่ย มา โอ้ ชาวสวนเรามาแล้ว เดินจังเลยเว้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งมาเอาจริงครับผมอย่าล่วง เอาจริงอย่าล่วง มา โอ้โหปล่อยให้แบบดีใจไงนึกว่าแบบเราเล่นไม่เก่งอะไรเงี้ยที่ไหนได้ มือโปรของจริงนี้ โอ้ลงหัวเลยเว้ย อุ้ย โอ้โห เป็นไง โอ้ เทคเดียวอะบอกเลยครับผม นี่ขนาดไม่อยากโชว์นะ5ชีวิตแล้วครับผม โอ้ย โอ้โหเป็นไง บอกแล้วไม่อยากโชว์จริงๆอ่ะ นี่ไงพอเราเอาจริงเห็นป่ะสู้เราไม่ได้เว้ยทุกคน แข่งกับใครอ่ะ <laughs> เหมือนจะเมาป่ะ <laughs> ปืนอย่างแรงเลยทุกคนดูดิ โอ้ เก็บกวาดงานสะอาดมากครับอันนี้ <laughs> เอาจริงแล้วจะไปตายตรงนู้นแหละทุกคนไม่มีอะไรมากครับ เชื่อดิไปตายตรงนู้นแหละ ไปเปลืองที่นู่นที่เดียวเลยครับผม <laughs> แปลกเหมือนกัน มันไม่ค่อยได้เล่นนานอ่ะเนาะทุกคนเนาะ จังหวะมันเลยไม่ได้ด้วยทุกคนนะ มันต้องเป็นจังหวะนะเว้ยการโดดข้ามอะไรตรงนั้น อุ้ยเกือบโดนเอ้าผมไม่เลี้ยวอ่ะ <laughs> ทำอะไรของเราวะเนี่ย โอ้ย ไม่ค่อยชอบซะเลย ยิงทุกนัดเลยอ่ะอะไรวะเนี่ยโอ้ยโดนเต็มๆเลย เฮ้ย ยากไปป่ะ <laughs> ถามจริง เริ่มยากแล้วตอนเนี้ย <laughs> ตายไป 2-3 ชีวิตแล้วว่ะโอ้ย ไม่พ้นเราหรอกเชื่อดิเกมเนี้ย อะไรนักหนาวะ ไหนบอกเอาจริง <laughs> ยังหลอน บอกแล้วจะเอาจริง อันนี้มันไม่มีปืนนะเนี่ย โอ้ย ขอได้ไหม อย่ายิงเหอะรีบจบเร็ว <laughs> เหนื่อยแล้วทีนี้ เอาว่ะ อุตส่าห์มาได้ตั้งไกลแล้วเนี่ย นี่คือเรามาไกลมากนะก่อนที่จะตายนะครับผม อันนี้ปืนเอสมาแล้วผมต้องเอาแล้วอ่ะ ผมต้องมีแล้วครับทุกคน ผมต้องได้แล้วมา ยิงรอแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ กี่โมง อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ <laughs> โอ้ยระเบิดเต็มหัว มาครับ เอาจริงแล้วมา <laughs> โอ้โห เสียดายนะเมื่อกี้ตั้งสี่หรือห้าชีวิตนี่แหละโอ้โห ตายไวมาก <laughs> มันเกิดขึ้นไวครับผมธรรมดา มาเฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ปืนนี้ปะ ตรงนี้ง่ายครับ พอรู้จังหวะแล้วนะ โอ้ยยังจะวิ่งไปหานี่เหรอ <laughs> โหดเกินปะ อุ้ยทำไมโลกจังเลยวะ <laughs> เล่นเหมือนลนนะเราอะ เห็นบ้าโอ้มันง่ายบอกแล้ว อย่าให้เอาจริงดิ คุย ได้ทีคุย <laughs> แต่เรารอดมาได้ทุกคนเอาว่ะ โหดไปแล้วบอกแล้วไม่เชื่อนะครับ งานแค่นี้โอ้โหไม่อยากคุยคุยใหญ่แล้ว บอกไม่อยากคุยแต่คุยเยอะมาก มาผมไปไม่ถึงด่านนั้นหรอกเชื่อดิถ้าถึงก็อาจจะไปตายช่วงนั้นแหละครับไม่มีอะไรมาก เผลอๆตายด่านนี้ด้วยนะเนี่ยปืนดีๆเนี่ย ไม่ค่อยอยากยิงเลยจริงๆ <laughs> เห็นนะเฮ้ยอาเว้ย ได้อยู่วันนี้ไม่เสียหายครับ เอาหวานเจี๊ยบ ยังไงยังไงดูแพชชั่นครับดีๆดูจังหวะ คิดถึงจังหวะด้วย โอ้ยใส่หัวไปเนี่ย อุ้ยรอดได้ไงวะ เสียงระเบิดมันอยู่แถวนี้วะ <laughs> โคตรน่ากลัว อะไรเนี่ยเราอ่ะ ไม่ถึงอ่ะนะถึงแล้วครับ รอดปะ ถ้าเรายิ่งตกใจเรายิ่งตายครับผม <laughs> อย่าตกใจกับเหตุการณ์รอบข้างนะครับผม มาแล้ว ยิงไว้รอเลยไม่ต้องห่วงของมันแรง หวานเจี๊ยบ เฮ้ยเที่ยวนี้เราเทคเดียวผ่านเลยเหรอ จริงปะเราเทคเดียวนะเมื่อกี้ โอ้ยังโหด นี่ดิ โหดกว่านี้มีอีกไหม ถามหน่อย ไม่มีตัดนะครับผมดูดีๆ <laughs> เอาว่ะ ปืนโคตรโหดเลยไง อย่าตายก็พอ <laughs> ดูจังหวะครับดูจังหวะ โอ้ยไม่ชอบปืนนี้อ่ะอย่าได้นะ อย่าให้ได้ให้โดนนะครับไม่เอานะ <laughs> ยังไงปุ้ม เฮ้ยไปป่ะ ไปได้แล้วรอไล่ หัวหน้าแล้วครับผมอย่างนี้ง่ายบ้านนี้ งานเด็กๆครับผม คนชิวอะเนาะไม่ยาก แหมได้ปืนดีไงประเด็น <laughs> หัววะอุ้ยเต็มหัวเลยเนี่ย โอ้โหง่ายง่าย เกมอะไรวะเนี่ย <laughs> ด่านนี้เราจะไม่ง่ายนะ5ชีวิตแล้วเว้ย เมื่อไหร่จะเลิกเล่นด่านนี้เกียร์เนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมอ่ะ โคตรไม่ชอบเลย <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะ อยากเล่นทุกด่านยกเว้นด่านนี้ <laughs> ไม่ยิงได้ปะ ไม่ยิงนะทุกคนนะไม่ยิงนะตอนนี้ รอดปะเฮ้ย รอดได้ยังไงถามก่อนเอาไม่โดนหัวเขาวะ อย่างปั่นเลย จะไปยังไงถามก่อน เฮ้ย ขั้นสุด ระวังดีๆครับตรงนี้ อาจจะโดนหัวเราได้เลยนะเนี่ย อึ๊บ ดูจังหวะครับ คิดถึงจังหวะให้ดีๆ อึ๊บ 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 ดี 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 <laughs> ผมชอบหลงชอบลืมนะทุกคนเนาะยิ่งแก่ยิ่งไอ้นี่อ่ะ โดนนะโดน รอด รอด มา <laughs> อย่าโลภ ผมโดดขึ้นตรงนี้เลยได้ปะถึงไหม ได้นี่ โอ้ไปเล่นอะไรยากวะ <laughs> เฮ้ยผมยิงโทษที <laughs> ต้องเป็นจังหวะครับ เดี๋ยวมันไม่ได้ไงประเด็นนะ <laughs> เล่นแบบกลัวตาย เดี๋ยวมันยากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวมันมียากกว่านี้อีกครับ ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก นี่ดีนะเขามายิงมาก่อนนะครับผม ถ้ายิงมาก่อนนี่เราเจ๊งเหมือนกัน โดนปะ กลัวโดนจังหวะเนี้ย เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้พอดีเลยเว้ยทุกคน ไป โอเค <laughs> เล่นอย่างเชื่องช้า ไม่เป็นไรนะครับ เราเน้นผ่านด่านนะ ไอ้นี่มันตัวนี่นี่หว่าทุกคน จำได้ใช่ไหม มันเทคเดียวผ่านมาตรงนี้ อุ้ย เกือบตาย โอ้ย 5-6 ชีวิตแล้วครับผม เอาว่ะ เฮ้ย มาได้ไกล <laughs> โอ้ my god เนี่ยครับ ด่านนี้ผมว่ามันน่าจะยากแน่ๆเลยเนี่ย ด่านนี้ไม่ชอบเลย เฮ้ย แต่มันยิงระเบิดป่ะ มันไม่ระเบิดอะประเด็น ไปยังไงอะทีเนี้ย ไม่ค่อยชอบเลยทุกคน ไออย่างเงี้ยง่ายอยู่ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันยากมาก ซึ่งเราไม่อยากเจอเลยนะ <laughs> ผมมีโอกาสที่จะลงไปได้นะ ไม่ค่อยชอบเลยทีนี้ ยิงไปเลยครับ ไม่งั้นตายแน่ อุ้ย อุ้ย เกือบตาย โอ้ยเนาะ <laughs> โลภเกิน เราจะตายเพราะเราโลภนี่แหละทุกคน เราต้องผ่านนะ ทุกครั้งเรามาตายแถวเนี้ย เราต้องมีสติในการเล่นนะครับผม เพราะว่าเรามาไกลกว่าทุกครั้งที่เคยเล่นเลยนะ แล้วลงมาทำไมล่ะทีนี้ <laughs> อันนี้ง่ายปะ ไม่แน่ใจเลยเว้ยอันนี้ ฮึบ โอ้ย โอ้ย อยู่ข้างบน ง่ายกว่านั้นเหรอวะ อันนั้นเยอะกว่าครับ <laughs> รอดได้ไง โอ้โคตรเป๊ะ โอ้ดูปืน <laughs> จะได้ โอ้ย ปืนอะไร บี เดินทะลุครับ อันนี้โอเคง่าย <laughs> เดี๋ยว โอ้ยเวนเลยเนาะ <laughs> โอ้หลบได้ไงวะ <laughs> โอ้ยเราต้องมีสมาธิครับอันนี้ โคตรเซ็งเลยอันนี้ เดี๋ยวนะ โหหน่อยเดียวอ่ะ ยิงไปเลยครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รถเข็น <laughs> เฮ้ยเรามาได้ไกล มันทะลุได้โอเคอันนี้ <laughs> ผมขึ้นข้างบนผมว่าปลอดภัยกว่าปะ ขอดูอ้าวมันขึ้นไม่ได้รถเข็นโหย ลืมใช้รถเข็นเลย <laughs> เอาใหม่ก่อนทุกคนเอาดีๆ เอ้า มาทำไมตรงนี้ เอ้า <laughs> โอเคขอบคุณครับที่ให้ข้างบนจบเลย งานสบายแล้วตรงนี้มา เอาจบกันในตัวนี้ โอเคบ้านนี้ง่ายครับอันนี้ มาเอาให้ผ่าน โอ้โหทางหน้าเป็นไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มาตลอดแหละเฮ้ยผมต้องเอาให้ผ่านนะครับอันนี้เพราะว่าเราจะได้ จำเนื้อเรื่องให้ได้ว่ามันไปทางไหน อึ๊บ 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 <laughs> ตายไหมเนี่ยอันนี้ไม่น่ารอดเลยเว้ย นานแล้วด้วยนะเกมนี้ มียิงปืนด้วย <laughs> ไม่อยู่แล้วโว้ย วิรอดได้ไงถามก่อน โอ้รอดได้ไงวะ <laughs> เราปืนนี้ไปยิงหัวหน้าเขาเหรอ มันจะโหดไปป่ะถามจริง โอ้แล้วมัน <laughs> เอาจังหวะไหนมาเล่นนุ่มโอ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> ใครเป็นคนคิดวะถามหน่อยโอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ยแล้วผมใช้ปืนนี้เหรอ ผมจะชนะได้ไงวะถามหน่อยทุกคน ชนะได้ปะ อันไหนอะ ไม่ค่อยชอบเลยเนาะ ดู <laughs> อันนี้จำไม่ได้นะครับว่ามันเล่นยังไงนะตรงนี้ต้องยิงประตูให้แตก โอ้โหมันโดนตั้งแต่ขึ้นแล้วอ่ะ อุ้ย เล่นบ่อยๆครับจะได้มีประสบการณ์โอ้ I'm sorry ทุกคนโอ้โหถือว่ามาได้ไกลครับวันนี้ โอเคนะครับผมนะขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะครับยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ไปแล้วก็อดหลับอดนอนไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะโอ้ยเทคเดียวเรามาได้ไกลนะเกมนี้โอ้โห <laughs> สุดยอด เอาว่าโอเคนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะ บ๊ายบายนะครับไปแล้วนะครับ สนุกมากวันนี้ <laughs> บ๊ายบาย โอ้โห ฟังเสียงนิดนึง กลัวลืมไงว่าเกมอะไร บ๊ายบายครับผม